มาทางนี้ครับ นี่คือผลงานนะครับของที่ร้านนะครับในการขายสินค้าแบรนด์อีฟนะครับวันนี้เนี่ยผมมีสินค้ามาแนะนำหนึ่งตัวนะครับใครที่ผิวกายไม่สว่างใสนะครับมีรอยด่างดำต่างๆนะครับแนะนำตัวนี้เลยครับ บูสเตอร์ส้มครับบูสเตอร์ตัวนี้นะครับช่วยให้ผิวกายของท่านเนี่ยสว่างใสทั้งตัวนะครับ สำหรับใครใช้แล้วติดใจตัวนี้นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อก่อน นี่ นี่คือใช้จริงนะครับนะอ่ะมาดูเนื้อนะ เห็นไหมนี่เนื้อมีความเข้มข้นนะครับแต่ไม่เหลวเหมือนโลชั่นทั่วไปเนาะจะมีความเข้มข้นและที่สำคัญนะครับ ซึมง่ายครับอ่ะมาดูมา ให้ทานะครับอ่ะดู นี่ผิวกายนะทาประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญมีกลิ่นหอมครับผมนะ บูสเตอร์อีฟนะครับนะสินค้าที่ลูกค้าติดใจมากๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็นี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสนใจรีบสั่งซื้อเลยครับผมผลงาน แพนไปเลย อุ้ยนี่